วิธีเอาตัวรอดเมื่อถึงจุดวิกฤตของเดือน มองโลกในแง่ดี บอกตัวเองว่าหลังจากนี้คือเวลาลดน้ำหนัก ปรับตัวให้เหมือนกับพระสงฆ์ที่อยู่ในวัด บริหารจัดการทุนที่เหลืออยู่อย่างชาญฉลาด พยายามเฉลี่ยทรัพยากรที่มีให้พอจนถึงสิ้นเดือน มองหาความเป็นไปได้ในการยังชีพจากสภาพแวดล้อม ร้านสะดวกซื้อไม่ใช่ความสะดวก ลดการใช้สินค้าฟุ่มเฟือย ถ้าลดปริมาณไม่ได้ให้ลดคุณภาพลงแทน เมื่อเงินเดือนออกในครั้งต่อไป ให้นึกถึงอุปกรณ์ในการยังชีพเป็นอันดับแรก หากสุดวิสัย อย่าอายที่จะขอความช่วยเหลือ แต่จงเป็นคนที่ตรงเวลาในการใช้คืน เพื่อไม่เสียโอกาสในการยืมซ้ำ หวังว่าเราจะผ่านเดือนนี้ไปด้วยกัน